เห็นฉันร้ายๆแต่ใจทำตัวกวนๆเหมือนยอมไม่เป็น ที่แท้มันอ่อนไหว ฉันแค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัวจริงคือยังไม่พร้อมยอมให้ใคร ที่แท้คนอย่างฉันก็แค่หลงก็แค่แพ้ ก็แค่เหงาที่ใจก็หนาวข้างในเรารัก ที่เองแต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้จะทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดีได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาแต่เป็นเหมือนสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จิตใจไว้ให้เธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้เพื่อให้คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบกับมาขาดเธอวันนี้ Baby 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 alright baby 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 alright baby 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 oh because you always be mine ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจทุกคนไม่เอานะ ไม่ดีหรอก ไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจเอ้ยเอ้ยเอาเพลงอะไรดีเอาไม้แตกแล้ว ที่นี่เพลงฮิตมีเพลงอะไรบ้าง มีไหม อะไรนะ โอ้โอ้ กรุณา ฟังฉันให้จบจบจบถ้าเธอพูดจะลงก็ตั้งใจ ถ้าพอมีเวลาขอให้ โอ้ไม่รู้จักกับที่นี่ หลับตาลงก็เห็นแต่เป็นเธอกี่เช้าขึ้นมาก็เจอแต่คิดถึงเธออยู่เป็นประจำจนมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าครับไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครกับเธอผู้เดียวที่ใจฉันยังไม่ใช่เฮ้ยเหนื่อย ถ้ายังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยเธอคิดยังไงกับฉัน ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจฝัน คนที่เข้ามาเติมเต็มมันสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมไม่ยอมที่จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครตอนสุดท้าย ผู้ร้ายก็เพราะใจ เธอ ไม่เคยฟังเดี๋ยวลองฟังกันดู ประโยคคำถามยอดฮิตวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเก็บข้าวของขึ้นบนที่สูงได้ทันหรือเปล่ากังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่า ต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม อยากขับขันเวลาแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ทำให้รู้ว่าใครห่วงใยฉันอยู่ทุกวันจากที่เราเคยเป็นแค่คนที่เดินสวนกันก็กลายเป็นคนที่บ้านน้ำท่วมเหมือนกัน ฉันก็โดนเหมือนกันเขาก็โดนเหมือนกันใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรคิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่ร่วมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกนี้ จริงๆต่อไปจะต้องเป็นท่อนแรป แต่วันนี้แท็บไม่มา มีแต่ต้นนะฮะ ท่อนแรปก็ต้องแรปนะ one two three hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้เจ้าชู้แต่เธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจก็เดินเสพพวงงงงงงงเดินต่อเข้าโรงมันที่ ARK ที่อยากให้จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งที่ผมทำเป็นเวรกรรมทุกคนต้องเป็นต้องเหมือนกันทำไมแต่ขาดแต่ของในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอกคิดเอาไว้ว่าใช่แล้วมันต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากคงให้จะกล้าดูก็รู้ว่าชอบมันพูดไม่ได้ให้แต่ช่วยเป็นเรื่องงานไม่มีใครช่วยเลยเนี่ยเอาคิดเอาไว้ว่าใช่แล้วมันต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยาก เราก็รู้ว่าชอบ ฉันก็โดนเหมือนกันเขาก็โดนเหมือนกันใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่ร่วมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยอีกรอบหนึ่งฉันก็โดนเหมือนกันเขาก็โดนเหมือนกันใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะ วันนี้ เรามีสระว่ายน้ำ ที่ไม่ควรใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยแต่ลดลงไปก็ดี
ศิลปินที่มาในวันนั้นก็จะเป็นศิลปินของค่าย True Academy Fantasia นะครับหรือว่า AF ที่เราจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับมา ถึง 3 กลุ่มศิลปินนะครับก็ศิลปินคนแรกที่มาร้องเพลงให้เราฟังก็เป็นคุณต้น AF8 นะครับแล้วก็ วงต่อมาก็เป็นชื่อวงนะชื่อวงว่าวงการบันเทิงนะครับก็นำ ศิลปินนะครับที่เข้าไปแข่ง True Academy ในซีซั่น6นะครับก็คือ AF6 มารวมตัวกันนะครับมี4คนนะแต่มาแค่3คนครับมาแค่แม็กทีและก็ออฟนะครับผมส่วนคนสุดท้ายนะครับก็เป็นคุณต้น AF4 ที่เราจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมก็เป็น3กลุ่มศิลปินนะแต่ก็อยู่ในค่ายเดียวกันของ True Academy Fantasia ครับมาร้องเพลงแล้วก็นำสิ่งของนะครับนำเสื้อนำสิ่งของของเขาเนี่ยมาประมูลแล้วก็หารายได้ครับไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคกลางกันก็ถือว่าได้เงินเยอะพอสมควรนะเสื้อแต่ละตัวของแต่ละศิลปินเนี่ยประมูลได้เป็นหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าช่วยๆกันนะเพราะว่าแฟนกลุ่มแฟนคลับอะไรต่างๆก็มาช่วยกันเยอะมากมายเลยทีเดียวนะในงานนี้ครับถือว่าเป็นโครงการดีๆครับที่ทาง Happy Time นะครับจังหวัดหนองคายจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้า Big เจียงทาง Big Cable ของเราก็ไปเก็บภาพบรรยากาศสุดแสนประทับใจอย่างเงี้ยมาออกอากาศให้ได้ชมกันนะครับก็ถ้าใครพลาดชมในช่วงเวลานี้ก็ติดตามนะครับตรงนี้เลยครับเวลารีรันนะสามารถติดตามได้ตลอดทั้งวันครับดูไม่ทันดูขึ้นกลางๆหรือว่าชมแล้วอยากชมอีกก็ได้ครับสำหรับศิลปิน AF ที่แฟนๆคงจะชื่นชอบกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับ เมลตัวนี้แฟนเพจตัวนี้เนี่ยไป ตามกดไลค์กันได้เลยครับที่ Facebook นะครับ Facebook /BigCable หนองคายนะครับผมไปติดตาม เทปของเราที่จะมีการ rerun นะแล้วก็นำไปลงฐานผ่านทาง Facebook นะครับก็ไปติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะทาง Facebook ตัวนี้แล้วกันก็ฝากไว้นะครับสำหรับแฟนๆ Big Cable นะครับผมสำหรับนี้ครับรายการของเราคงหมดเวลาแล้วจริงๆครับผมและทีมงานทุกๆคนครับต้องไปก่อนครับสวัสดีครับผม
หรอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอกคิดเอาไว้ว่าใช่แล้วมันต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากคงให้จะแก้ดูก็รู้ว่าชอบมันพูดไม่ได้แค่จะช่วยมันเรื่องหน้าไม่มีใครช่วยเลยเนี่ยเอาคิดเอาไว้ว่าใช่แล้วมันต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยาก เราก็รู้ว่าชอบ ฉันก็โดนเหมือนกั นเขาก็โดนเหมือนกันใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรคิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่ร่วมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยอีกรอบหนึ่งฉันก็โดนเหมือนกันเขาก็โดนเหมือนกันใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรคิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำ ที่ไม่ควรใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยแต่ลดลงไปก็ดี